สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ในยุคโซเชียลแบบนี้หนุ่มๆหลายคนก็คงจะหันมาจีบสาวออนไลน์กันมากขึ้น แล้วก็ใช้บริการโซเชียลอย่าง Facebook แล้วนั่นก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คนนิยมใช้หาคู่เช่นกัน แต่มันก็ไม่ใช่วิธีที่ง่ายนักที่จะเข้าหาสาวๆบน Facebook ได้ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน วันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนกันสำหรับใช้เข้าหาสาวๆบน Facebook แล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน ห้า ทริคเด็ดๆสำหรับใช้เข้าหาสาวๆบน Facebook นะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง ทำโปรไฟล์ให้ดูน่าเชื่อถือ ก่อนจะกดแอดเธอเป็นเพื่อน ควรส่องดูหน้าโปรไฟล์ของตัวเองซะก่อน ว่าดูมีตัวตนและมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า ควรใช้รูปจริงที่ดูดีที่สุด รวมทั้งข้อมูลสถานศึกษาหรือว่าที่ทำงาน ระบุตามความเป็นจริง รวมทั้งโพสต์และรูปภาพต่างๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้จะต้องตั้งเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เพื่อที่เธอจะได้สามารถมองเห็นก่อนที่จะตัดสินใจจะรับแอดคุณดีหรือเปล่า แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมกันด้วย ก็อาจจะเพิ่มโอกาสมากขึ้นได้อีกหน่อยนะครับ สอง แนะนำตัวให้เธอรู้จักก่อนที่จะทักแชทไปชวนคุยอย่างอื่น ให้คอมเมนต์ในโพสต์ กดไลค์บ้างเป็นบางครั้ง หรือรูปภาพของเธอบ้างเป็นครั้งคราว แต่อย่าให้ถี่จนเกินไป จนมันอาจจะดูน่ารำคาญนะครับ ให้เธอรู้สึกว่าคุณมีตัวตน เมื่อเริ่มรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้ว ก็อาจจะหาจังหวะเหมาะๆลองทักเธอไปชวนคุยได้ แต่ถ้าหากยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook หรือเธอยังไม่รับแอดคุณ ก็อาจจะต้องทักแชทไปแนะนำตัวก่อน แต่เธออาจจะเห็นข้อความของคุณช้า หรืออาจจะไม่เห็นเลยก็ได้ และถ้าหากคุณโดนถามว่าเจอ Facebook ของเธอได้อย่างไร ก็ตอบไปว่าระบบแนะนำเพื่อนของ Facebook แนะนำคุณมาก็ได้นะครับ สาม ลองดูว่าเธอชอบอะไร ไหนๆก็รู้จักกันทาง Facebook แล้ว ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ เข้าไปส่องโปรไฟล์ของเธอเลย ว่าเธอเป็นคนยังไง ชอบอะไรบ้าง ดูว่าเธอไลค์เพจอะไรไว้บ้าง ในชีวิตประจำวันของเธอ ชอบโพสต์เกี่ยวกับอะไร ชอบกินอะไร ถ้าหากเธอมีความชอบอะไรที่ตรงกับคุณ หยิบเรื่องนั้นมาคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าหากไม่มี ก็อาจจะลองชวนคุยในสิ่งที่เธอชอบ และถ้าคุณมีเพื่อนร่วมกัน ก็อาจจะพูดถึงเพื่อนคนนั้นบ้างก็ได้ ถือว่าเป็นการเปิดเผย ให้เธอได้รู้จักตัวตนของคุณได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ สี่ ชวนเธอออกไปเจอกัน ถ้าหากคุยกันได้สักระยะแล้ว รู้สึกว่าคุยกันถูกคอ คุณก็สามารถลองชวนเธอออกไปนัดเจอตัวจริงได้แล้วนะครับ แต่ควรเริ่มจากการนัดเจอในที่สาธารณะก่อน เช่น ชวนไปกินข้าว ชวนไปดูหนังเรื่องที่เธอชอบ แต่ถ้าหากเธอตอบปฏิเสธตรงๆ หรือว่าไม่ตอบคุณอีกเลย ก็แสดงว่าเธอคงไม่ได้สนใจในตัวคุณเลยนะครับ แต่ถ้าหากเธอปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าไม่ว่าง ติดธุระ หรือยังไม่สะดวก คุณก็อาจจะลองหาโอกาสเหมาะๆชวนเธออีกสักครั้ง คราวหลังก็ได้ นอกจากว่าเธอจะปฏิเสธคุณซ้ำๆอีกหลายครั้ง ก็แสดงว่าเธอคงไม่ได้อยากจะนัดเจออะไรกับคุณจริงๆแล้วนะครับ ห้า อย่าทำสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง หากคิดจะจีบสาวผ่าน Facebook ก็คือ อย่าสแปมไลค์หรือคอมเมนต์ใส่เธอทุกโพสต์ เพราะจะทำให้เธอรำคาญคุณ อย่าชวนคุยเรื่องเดิมๆซ้ำๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เธอไม่สนใจ อย่าคอมเมนต์จีบเธอในโพสต์ต่อหน้าคนอื่น ควรคุยกันในแชทส่วนตัวเท่านั้น และอย่าใจร้อนรุกหนักมากเกินไป ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นั่นแหละ น่าจะดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆที่ Nakashima Mark Channel นำฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วท่านเพื่อนได้รับข้อมูลนี้แล้ว ลองนำไปใช้ได้ผลไม่ได้ผลยังไง หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ